สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม LINE Gundam Wars ตอนนี้ตัวผมเองก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะ เราก็จะได้พูดถึงเกม LINE Gundam Wars กันแบบเต็มๆ โดยเฉพาะตอนเนี้ยมีกาชาใหม่เข้ามาในตัวเกมด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นกาชาหนึ่งที่ น่าสนใจแต่ว่าเราจะไปดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกาชานี้ก็จะชื่อว่ากาชาโกลเด้นวีค งานเฉลิมฉลอง 11 ครั้งต่อเนื่องกดได้เพียงแค่วันละ 1 ครั้งนะเพิ่มโอกาสได้รับ 4 ดาวอย่างสูง จะได้ 4 ดาว 1 ตัวขึ้นไปที่ประกอบด้วยท่าไม้ตายเอทเมื่อกด 11 ครั้งต่อเนื่อง แล้วก็ จะได้พิมพ์เขียวคูณ 2 ด้วยในทุกตัวเลย ตัวเด่นๆของกาชานี้ก็จะมีตัว กันดั้มกับท่าไม้ตายเอท แล้วก็ตัวฟีนิกซ์ กันดั้มรวมไปถึงสไตล์ฟรีดอมกันดั้มด้วย แต่ว่าตัวที่ทุกคนน่าจะสนใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นนิวกันดั้มที่ตอนนี้มีการปรับปรุงความสามารถมาด้วยแต่ว่าที่เห็นอยู่ที่หน้ากาชาก็คือ ไม่ได้แถมท่าไม้ตายเอ็ดมาด้วยนะเพราะว่านิวกันดั้มเนี่ยตอนนี้ ก็มีท่าไม้ตายเอ็ดนะท่าไม้ตายเอ็ดของนิวกันดั้มจะต่างกัน กับท่าไม้ตายธรรมดาตรงที่ท่าไม้ตายธรรมดาจะ เน้นการ เกี่ยวกับการป้องกันลำแสงบีมนะแต่ว่าถ้า เป็นท่าไม้ตายเอ็ดจะเกี่ยวกับธาตุวัตถุมากกว่า ก็สำหรับข้อมูลของกาชาโกลเด้นวีคงานเฉลิมฉลองน่ะ เท่าที่ผมดูนะมันจะคล้ายๆกับกาชาฉลองยอดดาวน์โหลด 6 ล้านดาวน์โหลด แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบที่ลดทอนลงมาก็คือไม่ได้ดีเท่ากาชาฉลองยอดดาวน์โหลด อันเนี้ยผมเลยมองว่าถ้าใครกดกาชาฉลองยอดดาวน์โหลด 6 ล้านไปแบบ เต็มที่พอใจแล้วก็ ใช้ได้แล้วเนี่ย กาชานี้สามารถมองข้ามได้นะผมมองว่าอย่างกาชาฉลองยอด6 ล้านดาวน์โหลดเนี่ยเหมือนเป็นอาหารหลัก แต่ว่าถ้ากาชาโกลเด้นวีคงานเฉลิมฉลองเนี่ยเหมือนเป็นอาหารเสริมถ้าใคร กดกาชา 6 ล้านแล้วไม่พอใจก็สามารถกดกาชานี้เพิ่มได้ เพราะว่า คุณสมบัติอาจจะแตกต่างกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปพูดกันว่าคุณสมบัติที่แตกต่างกันมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ ที่ผมดูนะคือกด 11 ครั้งต่อเนื่อง 200 เพชรได้ 200 แต้ม ไม่มีตั๋วที่เลือก mobile suit ได้เหมือนกาชาฉลองยอด 6 ล้านดาวน์โหลดนะ อันนี้ก็จะเป็น 1 ข้อ ในส่วนของจุดรับของรางวัลก็เช่นเคยนะมีแผ่นเกียรติคุณยอดที่ใช้แต้มในการกด 400 แต้ม แล้วก็มีรายการสินค้า ของแผ่นเกียรติคุณยอดรวมไปถึงรหัสปลดล็อกอะไรต่างๆเนี่ย จะน้อยกว่ากาชาฉลองยอด 6 ล้านดาวน์โหลด และที่อยากจะ เป็นข้อ แนะนำนิดนึงนะก็คือ ผมมองว่าตู้เนี่ยสามารถกดแล้วสะสมแต้มได้ยากกว่าตู้ 6 ล้านดาวน์โหลดนะ เพราะว่าเรากด 11 ครั้งต่อเนื่องได้แค่วันละ 1 ครั้ง เราต้องมากดทุกวันอย่างสมมติเราจะได้ 400 แต้มเนี่ย เราต้องกดวันละครั้ง 4 วันติดต่อกันนะ ไม่เหมือนกับกาชาฉลองยอด 6 ล้านดาวน์โหลดที่เรามีเพชร 400 เพชรเนี่ยสามารถจะกดรวมกันติดต่อกันวันเดียวได้ แต่อันนี้ต้องมากดทุกวันนะมันก็เป็นความยากลำบากสักนิดนึงนะ แล้วก็ที่เราจะดูกันต่อไปนะกาชาเนี่ยจะสู้กาชาฉลองยอด 6 ล้านดาวน์โหลดไม่ได้ก็คือไม่มี unit ใหม่ mobile suit ตัวใหม่ในกาชานี้ไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียวนะ มันจะต่างตรงที่กาชาฉลองยอด 6 ล้านดาวน์โหลดเนี่ยจะมีตัวเอลควันต้าซึ่งเป็นตัวใหม่ที่ทุกคนก็อยากจะได้ตัวใหม่ด้วยไงแต่กาชานี้ไม่มีตัวใหม่ แล้วก็ในส่วนเปอร์เซ็นต์การออกของกาชาเนี่ยที่เราจะเข้าไปดูกัน ก็จะเห็นได้ว่าเกรด4ดาว 12%ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าตัวที่อยู่ที่หน้าปกกาชาที่เราสนใจอย่างตัวนิวกันดั้มเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้เพิ่มมาจากตัวอื่นนะก็จะอยู่ที่ 0.066% เนี่ยตัวนิวกันดั้มไซโคเฟมไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์มา แล้วก็ตัวที่ผมดูอยู่ในกาชาผมมองว่าตัวค่อนข้างจะเก่ากว่าตัวในกาชาฉลองยอด 6 ล้านดาวน์โหลด รวมไปถึงในตั๋วของกาชาฉลองยอด 6 ล้านดาวน์โหลดที่เราเลือกได้เนี่ยก็ยังมีตัวที่ใหม่กว่าในตัวในกาชานี้เนี่ยตัวที่เขาโชว์ให้เห็นก็จะมีกันดั้มค่อนข้างจะเก่าแล้วสำหรับกันดั้มตัวนี้ แล้วก็ฮิยาคุชิกิถือว่ามันใช้งานได้ดีแต่ว่ามันก็เก่าไปแล้วตอนนี้ทั้งไฮนิวกันดั้มไนติงเกลเวอร์ชันใหม่บัญชีนอมนี่ก็เก่าในระดับหนึ่งวิงกันดั้มซีโร่เอ็นเลดวอร์ไตโรกสกายคีระเวอร์อันนี้อาจจะเป็นตัวเด่นอีกหนึ่งตัวในกาชานี้ด้วย เพราะว่าได้ท่าไม้ตายเอกมาด้วยแล้วก็ค่อนข้างจะดีเลยฟินิกกันดั้มแล้วก็ฟินิกเนทีฟเวอร์ชันมูนกันดั้มคิงกันดั้มเนี่ยตัวใหม่ๆหายไปเยอะเหมือนกันนะถ้าที่ดูนะก็เยอะในระดับหนึ่งเลย ก็คือตัวมันมีแต่ตัวเก่าผมมองว่ากาชาเนี่ยไปๆมาเหมือนกับ ถ้าใครกดกาชา6ล้านไม่ทันอ่ะก็อาจจะมากดกับกาชานี้ก็ได้หรือว่าใครอยากจะเสริมอาจจะออกแนวประมาณนี้นะครับ และเนื่องด้วยผมอาจจะเป็นช่องหนึ่งที่ลงคลิปนี้ช้านะ ผมก็เลยได้ไปดูคนสุ่มกาชามา ค่อนข้างจะเยอะนะ เรียกว่าวันเนี้ยดูแต่คนสุ่มกาชา Golden Week กันนะว่าผลออกมาเป็นยังไงอะสำหรับที่คนอาจจะสนใจก็คือได้ unit 4 ดาว 1 ตัวขึ้นไป ประกอบด้วยท่าไม้ตายเอทเนี่ยมันคือจะได้ตัวที่มีท่าไม้ตายเอทมาด้วย หรือเปล่าผมก็ไปดูมาแล้วก็คือ ยังไงกาชาเนี่ยสุ่ม11ครั้งต่อเนื่องได้ตัว 4 ดาวแน่นอน แต่ถามว่าตัวนั้นจะได้ท่าไม้ตายเอทมาด้วยไหมอันนี้ไม่แน่นะแต่ว่าตัวที่สุ่มได้เนี่ย ยังไงก็จะต้องเป็นตัวที่มีท่าไมตายเอทเพียงแต่ว่าจะมีท่าไมตายเอทแถมมาให้จากกาชาไหม อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะ แต่ว่า เท่าที่ผมดูนะคนสุ่มก็ ส่วนใหญ่จะได้ Mobile Suit ตัวใหม่ที่ตัวเองยังไม่เคยได้ มันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันสำหรับกาชานี้ แต่ว่า ก็ยังไม่ยืนยันนะว่าสุ่มไปแล้วอาจจะได้ตัวซ้ำเก่าหรือเปล่า อย่างตัวที่หน้าปกกาชาเนี่ยผมก็มี น่าจะมีตัวกันดั้มกับ Strike Freedom Gundam ไปแล้ว มันก็ ค่อนข้างจะเสี่ยงพอสมควรนะที่เราจะสุ่มกาชานี้ผมก็เลยจะ ไม่ได้สุ่มกาชานี้นะ แต่ว่า จริงๆเหตุผลหลักของผมอีกข้อนึงนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรต่อ ก็คืออันดับในสนามประลองของผมตอนเนี้ยอยู่ประมาณ 3,000 นะ แล้วก็รายวันน่ะติด top 1,000 เนี่ยผมมองว่า เป็นอันดับที่ผม รับได้อยู่แล้ว แล้วก็พอใจค่อนข้างจะมากเลย ก็คืออันดับ ถ้ารายสัปดาห์ไม่เกิน 5,000 รายวันไม่เกิน 1,000 เนี่ยมันก็ใช้ได้สำหรับตัวผม ผมเลยมองว่า Mobile Suit ตัวเก่าๆของกาชานั้นน่ะ ไม่ได้จำเป็นกับทีมของผมนะ อย่างทีมป้องกันของผมเนี่ย ก็มีตัวโมบิดอนซาร่า มาสเตอร์กันดั้มไฮเปอร์โหมด ยูนิคอร์นกันดั้มเดสทอยโหมดฉลองครบรอบ 40 ปี รวมไปถึงบาบาทอสลูปัสฉลองครบรอบ 40 ปีไนติงเกล โมเบียเมอร์เป็นฮามาวแล้วก็ยานลบ ผมมองว่าตอนนี้ทีมผมที่อยากได้จริงๆก็คือ โมเบียเมอร์ในแบบซูเปอร์โมเบียเมอร์ดาวสีม่วงสักหนึ่งตัว ตอนนี้ก็ยังไม่มีดาวสีม่วงนะ ซึ่งตัวเกมก็เพิ่งอัปเดตมาได้ไม่นานนะถ้า ได้ซูเปอร์โมเบียเมอร์มาเนี่ยน่าจะเสริมทีมผมได้ดีที่สุดนะ ผมก็เลยอาจจะ รอไปสุ่มกาชาโมเบียเมอร์น่าจะดีกว่าสำหรับตัวผมเนี่ย และก็อย่างที่เราดูกันในสนามประลองเมื่อกี้ก็คือในสัปดาห์หน้าในอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ก็ตัวเกม Gundam Wars จะมีสนามประลองใหญ่มาด้วย ถ้าเรามี โมเบียเมอร์ดีๆ สัก3ตัวเป็นอย่างน้อยมันน่าจะดีกว่า ในการใช้ในสนามประลองใหญ่ที่จะ มาถึงแต่ก็ไม่รู้ว่ากาชาโมเบียเมอร์ จะมาเมื่อไหร่แต่สำหรับ สรุปสุดท้ายสำหรับกาชา Golden Week เนี่ยผมมองว่า เป็นกาชาที่เหมาะสำหรับคน ที่อาจจะสุ่มกาชาฉลองยอด 6 ล้านดาวน์โหลดไม่ทันหรือว่าอาจจะไม่เต็มอิ่มกับกาชาฉลองยอด 6 ล้านดาวน์โหลดเนี่ยถ้าไม่เต็มอิ่มก็สามารถเปิดกาชานี้ได้แต่ถ้าใคร ถือว่าตัวเองพอใจกับกาชานั้นไปแล้ว กาชานี้ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นในการสุ่มนะ แต่สำหรับ ในเกม Gundam Wars เนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่กาชานี้กาชาเดียว ก็ยังมีกาชาที่เราเคยแนะนำไปแล้วสำหรับกาชา4ดาวยูนิคอร์นกันดั้มเดสทอยอันเชนแล้วก็4ดาวรอบด้านชินันจู สำหรับที่ผมไปดูการสุ่มกาชาของกาชานี้มาก็ กลางๆก็ถือว่าออก ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายตัวที่ออกง่ายที่สุดน่าจะเป็นยูนิคอร์นกันดั้มเดสทอยอันเชนแต่ชินันจูน่ะ ไม่ค่อยเห็นใครสุ่มได้แล้วก็ ถือว่าคนสุ่มกาชานี้กัน ค่อนข้างจะน้อยนะยิ่งมันมีกาชานี้มาด้วยเนี่ยคนก็อาจจะ สุ่มกาชาเนี่ยมันไม่มีความเสี่ยงไงสำหรับ Golden Week งานเฉลิมฉลองเนี่ยเราได้4ดาวแน่นอนแต่กาชาเนี่ย ก็มีความเสี่ยงนะแล้วก็2ตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้ แสดงความสามารถอะไรให้ ทุกคนเห็นว่ามันใช้งานได้ดีแค่ไหนก็เลย ไม่รู้แล้วเวลาค่อนข้างจะน้อยนะถึงวันที่7พฤษภาคมเนี่ย สำหรับตัวผมเองก็คงจะได้สุ่มแบบ10เพชรไปในคลิปนั้นเพียงแค่ คลิปเดียวนะก็คงจะไม่ได้สุ่มเพิ่มเราอาจจะ รอการอัปเดตครั้งต่อไปดีกว่าแต่สำหรับอีกกาชาหนึ่งที่จะอยู่นานกว่าถึงวันที่13พฤษภาคมก็คือกาชา Silver Bullet กับ เจกัน Eco Design เนี่ย ก็เป็น mobile suit ธรรมดาก็ ถ้าใครอยากได้ก็มาสุ่มได้แต่ผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำเพราะเป็น mobile suit ธรรมดา คลิปนี้สำหรับการแนะนำกาชาของผมก็เลยจะ มีเพียงเท่านี้แต่ว่าเราก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้เราจะไปเปิดตั๋วกาชากันต่อเพราะว่าตอนนี้มีตั๋วที่น่าสนใจก็คือ ตั๋ว Golden Week นะตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ5ใบนะครับ ก็สำหรับข้อมูลของตั๋ว Golden Week เนี่ย เดี๋ยวจะกดให้ดูว่ามันมีอะไรกันบ้างแต่ถือว่าเป็นตั๋วที่ น่าสนใจ มากเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็สุ่มได้ยากเหมือนกันก็คือตอนเนี้ยเกรด4ดาวอยู่ที่ 6% แล้วก็ มี mobile suit ที่น่าสนใจเยอะมากไม่ว่าจะเป็นฮิยาคุชิกิที่เป็นตัว limited แอตเทโกเฟมัสุมีนา ฟีนิกเนทีฟเวอร์ชันเดททอยโหมดอเวคเคนดินามิกกันดั้มไดโชกุน ไนท์ซูเปอร์เออร์ดากอนรวมไปถึงไฟนอลฟอร์มูล่า ก็เป็นตัวที่ดีตรงที่มีตัว limited ที่ดีๆอยู่เหมือนกันนะแต่เท่าที่ไปดูก็คือเกรด4ดาว 6% เนี่ยมันก็ ค่อนข้างจะออกยากสักนิดนึงแล้วก็ตัวที่เราสุ่มได้ก็จะ ไม่ได้ท่าไม้ตายเอทด้วย แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีเราจะเปิด กันต่อเนื่องจนกว่าจะหมดตั๋ว5ใบนี้เลยนะดูซิว่าเราจะ ได้ตัว4ดาวกับเขาบ้างไหม ก็ไม่ได้ ได้เมทัศมา เฮียคุชิกิเนี่ยก็มีตัวที่ ไม่ใช่เป็นตัวในระดับ4ดาวด้วยเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นตัวในระดับ4ดาวเนี่ยคือตัว limited ที่ ถือว่ายังพอใช้งานได้อยู่ ก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่เราจะลุ้นให้ได้กันนะสำหรับตั๋วเนี่ย ผมก็มีตัวที่ยังไม่ได้เยอะเหมือนกันนะ เอ้ยได้4ดาวแล้ว ขอตัวที่ผมยังไม่ได้แล้วกันตัวไหนก็ได้ เฮียคุชิกิก็จะดีนะ ตัวอะไรเนี่ย โกซูโม่ก็ถือว่าเป็น น่าจะเป็นตัว step up มาถือว่ากลับมาใหม่อะตัวเนี้ยก็ อย่างนั้นก็ยังได้4ดาวแต่อาจจะไม่ใช่ตัว limited สักนิดนึง ตอนนี้เราเหลือ3ใบแล้ว แต่โกซูโม่เท่าที่ไปดูคนเขาสุ่มมาก็ ออกได้ เหมือนกันอะ เฮ้ย4ดาว2ตัวติดเลยเฮ้ย ตั๋วนี้ดีนะเนี่ยไปไปมาๆเนี่ย ใครมีตั๋วเนี่ย Golden Week อ่ะ ได้จากการล็อกอิน รายวันนะก็สามารถมาเปิดกันได้ด้วยตัวเดิมเลยโกซูโม่ ออกง่ายจริงๆสำหรับโกซูโม่ ตอนนี้เราก็จะเหลือตั๋ว Golden Week อีก2ใบสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ ในส่วนของสัปดาห์นี้ผมอาจจะมีเท่านี้นะก็ต้องรอการอัปเดตครั้งต่อไปนะผมอาจจะ ลงคลิปอีก นี่ไงโกซูโม่3ดาวก็มี มีทั้ง4ดาว3ดาว ก็ค่อนข้างจะแจกดีสำหรับตัวโกซูโม่ตอนนี้เหลือตั๋ว Golden Week ใบสุดท้ายแล้วจะได้4ดาวไหมไม่ได้ได้2ดาว เมทัสก็สรุปเราได้2ตัวคือเมทัสกับโกซูโม่ แต่อาจจะเป็นหลายเวอร์ชั่นหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ กาชา Golden Week ก็อย่างที่ผมบอกไปก็สามารถมาสุ่มกันได้นะถ้าใครยังสุ่มกาชา6ล้านดาวน์โหลดไม่พอใจกาชานี้ก็ ถือว่าเป็นส่วนเสริมเติมเต็มให้ได้นะก็ถือว่า ใช้ได้เลยแต่สำหรับตัวผมก็อาจจะเก็บ เพชรไว้สุ่มกาชาต่อๆไปของเกมราย Gundam Wars ก็ต้องดูกันว่ามีการอัปเดต อะไรกันมาบ้างนะเพราะว่าตัวเกมสามารถอัปเดตเปลี่ยนแปลงได้เสมอแต่สำหรับตัวผมเองอยากจะได้ โมเบียเมอร์อย่างที่บอกไป ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มกาชาแล้วก็สนุกในการเล่นเกมราย Gundam Wars ในช่วง Golden Week ซึ่งตอนนี้ก็อยากจะบอกว่า กิจกรรมในตัวเกมก็เยอะ พอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นในโหมดเนื้อเรื่องในโหมดหอคอยอะไรต่างๆก็มีโบนัสอะไรต่างๆให้เยอะก็ ไปติดตามไปเล่นกันได้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วขอช่วงเนี้ย รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับ พบกันได้ใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ